เรื่อง ในการจะไปเห็นภพชาติต่างๆเนี่ย ในการเข้าไปเห็นเนี่ยจะต้องเข้าฌานไหนครับอาจารย์ครับ
มันไม่มีชื่อบอก <laughs> นะ เรื่องระลึกชาตินะ เรื่องระลึกชาติเนี่ยมันไม่มีชื่อบอกนะ แต่ถ้าเราฝึกสมถะ สมถะเนี่ยจะเป็นบาทฐานในการรองรับความรู้ทั้งปวงเลย นะสมถะคือใจที่สงบ นะถ้าจะเปรียบได้เหมือนกับ คลื่นทะเล ที่มันสงบตัวลง เราจะมองเห็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ได้ชัดขึ้น นะ เรื่องอดีตชาตินะเรื่องอดีตชาติเรื่องเทวดา นะเรื่อง พญานาคเรื่องยักษ์เรื่องลี้ลับต่างๆนะสิ่งทั้งหลายเนี่ยซ่อนอยู่ภายใต้ความรู้ นะ ถ้าคนอยากเรียนรู้ชัดขึ้นอยากเห็นชัดอยากพิสูจน์นะ ถ้าคนอยากจะพิสูจน์เนี่ยต้องอาศัยการฝึกสติและฝึกสมาธิ นะต้องฝึกสติและฝึกสมาธิ นะ ฝึกสติฝึกสมาธิ ถ้าคลื่นถ้าความคิด อารมณ์ความฟุ้งซ่านมันสงบตัวลงเมื่อคลื่น มันสงบภายในใจ นะมันจะสามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ได้ เรื่องเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เนี่ยเราจะเห็นขึ้นมาได้เลย นะ พิสูจน์ได้นะเรื่องพวกนี้ นะ เดิมทีเราเองก็ไม่ได้มีเรื่องไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ นะเราเคยได้ยิน ด็อกเตอร์ที่มาจากนาซาที่เป็นคนไทยจำได้ไหม ด็อกเตอร์ผู้เจริญ นะ แกบอกว่าแกนี่ ไปสุดจนถึงโครงการนาซาแล้ว นะเรียกว่า นะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ต้องพิสูจน์ นะต้องพิสูจน์ได้ นะแกก็ไปทำงานจนถึงนาซาจนกลับมาแกบอกว่ากลับมากราบป.4 แกว่าไง คือครูบาอาจารย์ อยู่ที่ประเทศไทยเรา ท่านไม่ได้เรียนสูงแต่ท่านกลับสามารถรู้เห็นสิ่งที่ ลี้ลับ นะหลวงปู่เทศ นะ หลวงปู่คำคณิงอะไรพวกนี้ที่เขา ถามว่าท่านเหล่านี้ทำยังไงวะเรายังไม่เคยพิสูจน์เหมือนท่าน แกว่าอย่างนี้นะ เรายังไม่เคยพิสูจน์เหมือนท่านเลย นะแล้ว แกก็ลองพิสูจน์ดูว่างั้น นะเดินจงกรมนั่งสมาธิ วันละ2 ชั่วโมงนะติดต่อกันเป็นระยะเวลา6 เดือน ทำได้ไหมแกว่า นะคือวิธีการพิสูจน์คือเราอยากจะรู้สิ่งไหนเราต้องพิสูจน์ ด้วยแกที่ แกเนี่ยเป็น นักวิทยาศาสตร์แกต้องพิสูจน์ แกก็ลองทำดู นะแกก็ไม่สงสัย นะ ไม่สงสัยว่ามีหรือไม่มีนะ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ตรัสไว้เนี่ย ถ้าเราอยากจะรู้ มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเป็นสิ่งที่ บัณฑิตพึงรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้าพวกเราอยากรู้นะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนั่นแหละ และส่วนใหญ่เนาะเวลาที่เราปฏิบัติเจริญสติเจริญสมาธิไป มันสติชัดสมาธิมีกำลังปัญญาชัดพอเห็นชัดเข้าก็จะเริ่มหายสงสัยเริ่มคลี่คลายนะ เริ่มคลี่คลายเริ่มคลายความสงสัยเริ่มคลี่คลายเริ่มคลายความสงสัยเราจะหายสงสัยไปด้วยตัวเองเลย เพราะภายในใจนี่มันจะมีความรู้ เรียกว่าญาณ ญาณคือความรู้ นะ เมื่อเราฝึกสติสมาธิไปมากๆเนี่ยมันจะเป็นความรู้ที่สอดคล้องกันมันจะรับกัน นะ มันจะตามความจริงเลยมันจะมีเหตุมีผล คือพิสูจน์ได้บางอย่างเราไม่สามารถอธิบายได้ต้องไปเห็นด้วยตัวเอง นะบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับเรื่องสมาธิอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เคยรู้จักความสงบมันก็ยากที่จะพูดคุยกันนะ ใจที่มันพอ นะ ใจที่มันพอแค่ความสงบของใจเนี่ย ก็พิสดารล้ำลึกแล้ว คนหลายคนเนี่ยติดเข้าใจว่าจิตสงบเนี่ย เป็นการบรรลุธรรมก็มีนะ เราเคยมีเพื่อน นะเป็นเพื่อนที่เขาบวชมาก่อน นะ หลายปี นะ10ตอนนั้นเราได้3 พรรษามั้ง นะแกได้13 พรรษา ตอนนั้นนะ เขาก็ได้รู้จักกัน พอดีเรากลับไปที่ บ้านหยวกบ้านหยวกคือบ้านของพ่อ นะ ก็เลยได้รู้จักกัน ก็เลยถามแบบเราไงเราพเนจร นะพระที่ชอบสอดรู้สอดเห็น ชอบเผือก <laughs> นะจำได้ไหมที่เคยเล่าให้ฟัง ที่ว่ามีแม่ชีคนหนึ่งจุดธูปอธิษฐาน หาครูบาอาจารย์ นะ อยู่วัดเดียวกันนี่แหละ นะส่วนอาจารย์ตรงเนี้ยแก ก็อยู่ที่เนี่ย เหมือนกัน นะแกก็เล่าให้ฟังก็พูดคุยกันแบบเป็นยังไงบ้าง ท่านบวชมีจุดมุ่งหมายอะไรยังไงเนี่ยพูดคุยกันนะ จุดหมายของการบวชของท่านเป็นยังไงเหรอทำไมถึงได้บวชเนี่ยพูดคุยกันถามไถ่กัน นะ เราก็บวชให้แม่ นะตั้งใจจะบวชให้แม่แต่ก็พอได้ปฏิบัติธรรมไปแล้วก็ศรัทธาก็เลื่อมใสในเส้นทางนี้ นะ ก็เลยแบบ ชอบเหมือนค้นพบเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้วก็เลยชอบเส้นทางนี้ นะ แกก็เลยเล่าให้ฟังว่า ถ้าคนปฏิบัติจริงๆเนี่ย มัน ศรัทธาจริงๆนะว่าอย่างนั้น แกก็แบบของขึ้นนะ แกก็เล่าให้ฟังนะ ตอนที่แกบวชแกก็บวช ไปบวชหน้าไฟเฉยๆนะไปบวชหน้าไฟกับญาติ ญาติไปบวชแล้วไม่มีเพื่อนบวชเขาก็เลยให้บวชเป็นเพื่อนญาติเป็นเพื่อนหลานอย่างเงี้ยนะ ก็เลยบวชหน้าไฟ นะ พอบวชแล้ว ก็ไปเจอครูบาอาจารย์พูดคุยกันเรื่องนี่แหละเรื่องสมาธิเรื่องการปฏิบัติ นะพูดเรื่องพระอรหันต์ครูบาอาจารย์องค์นั้นนะอะไรเงี้ยนะ เขาก็ เกิด สงสัยนะ ก็เรียนรู้ดูก็ทำ นะ แกก็บอกว่าผมนี่ บรรลุธรรมเลยนะว่างั้น คือตอนนั้นแกบอกว่าแกเชื่อว่าแกบรรลุธรรมไปเลย นะคือปฏิบัติจนจิตสงบ เกิดศรัทธาอย่างท่วมท้นเรานี่แหละเลยนะ เรานี่แหละเพราะมันไม่มีอะไรเลยมันว่างไปหมดเลย ภายในใจนี่ไม่มีเลยมันว่างไปเลยนะ แกว่างอยู่ได้ประมาณ ปีหนึ่งนี่แหละ นะ พอแกสงบแล้วแกก็เลยอยู่ได้ใจอยู่ได้อยู่ได้ ทีนี้แกมีโอกาส ที่แบบได้กลับ คือแกบวชแล้วแกก็ไปอยู่กับครูบาอาจารย์นะไปปฏิบัติธรรม แกก็ได้มีโอกาสแบบกลับบ้าน นะ พอกลับบ้านมันมีเสียง ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเสียงที่แกรู้สึกคุ้นมากเลย นะเขากลับมาบ้าน ปรากฏว่าเป็นอดีตคนรักแกนะ พอแกหันกลับไปเอ๊ะเสียงนี่มันยังไงนะแกหันแบบพอได้ยินเสียงภายนอกดูเงียบ ข้างนอกนี่ดูเงียบนะ แต่ข้างในเนี่ย เหมือนแผ่นดินไหว <laughs> มันปะทุออกมาสัญญาเดิม ปะทุออกมา แกบอกว่าโอ้เราก็นึกว่าเราบรรลุธรรม นะ เข้าใจว่าบรรลุธรรมเพราะจิตสงบ นะคือหมายคือมันจะมีตัวที่ให้เราเชื่อไปเองเนี่ยสำคัญมากเลยนะ เราจะเชื่อไปเองว่าเราบรรลุธรรม แต่มันก็ดูยากเนอะไหม <laughs> ไม่รู้จะพูดกันยังไงนะ บรรลุธรรมคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ นะแต่ว่าขณะนั้นน่ะแกจิตสงบแกก็เลยเชื่อว่าแกบรรลุธรรม นะแต่พอได้กลับไปเจอเรื่องราวเก่าๆนะ ปะทุขึ้นมาเลยโอ้โหข้างนอกนี่แกบอกแกนิ่งมาก แต่ โอ้โหแผ่นดินไหว นะตอนเช้ามีน้ำตาไหลอะไรบางอย่างพังเลยไอ้สิ่งที่เราเชื่อมานั้นคือ เราเข้าใจผิดว่างั้นคือเราเชื่อไปเองไอ้ความเชื่อไอ้ความคิดเนี่ยมันเข้าใจไปเอง นะ แต่ว่าไอ้ตัวที่มันซ่อนเราอยู่เพราะอาการสงบอ่ะ มันจริงนะมันเป็นตัวจริงของมันความสงบนั่นเป็นตัวจริงนะ แต่พอมันมีผัสสะไป กระแทกเท่านั้นแหละ ผ่านช่องทางนี่แหละตานี่แหละ ผ่านตาผ่านหูนี่แหละพอเรื่องนั้นสัญญาอารมณ์ไปสะกิด ก็ปะทุออกมาเลย แกบอกว่าเหมือนแผ่นดินไหวเลย แต่ว่าข้างนอกนี่สงบมากนะข้างนอกนี่แกบอกแกนิ่งมากเพราะว่าแกเชื่อว่าจนว่าชาวบ้านก็เชื่อว่าแกบรรลุธรรมเหมือนกัน <laughs> โอเค เพราะแกบอกว่าแกบรรลุธรรมไงแล้วแกก็นิ่งมากนะนิ่งมากจนเชื่อว่าแกบรรลุธรรมแม้แต่ชาวบ้านก็เชื่อว่าแกบรรลุธรรม เพราะมันสงบอยู่ภายในคือนั่งอยู่ได้เป็นวันเป็นคืนนะ ไปแอบดูแกก็จะเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืน เดินจงกรมจนทางนี่เป็นร่องเลย นะ วันนั้นแกกลับไปที่บ้านแกไปเจอ สัญญาเดิม นะโอ้แกบอกว่า โลกถล่มเลย ภายใน คือความเชื่อ กับอาการที่มันเป็นเนี่ยเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นวะเงี้ยนะ มันกับกระเทือนออกมาคือสิ่งที่มันข่มไว้อะ มันกระเทือนออกมา แกก็เลยว่าแกเข้าใจผิดไปเอง ก็แลกเปลี่ยนกันก็พูดคุยกัน นะ